สวัสดีค่ะ Good evening Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ เดี๋ยวนะคะ make sure I lock the car. มื้อนี้เป็นวันแรกที่หยุดไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ แม่บ้านกลับมาเฮ็ดงานคืนแรก ตอนนี้ก็สิ 6 โมงแล้วนะคะ สิ 6 โมงแลงแล้ว แม่บ้านเริ่มงาน 6 โมงแลงนะคะ รู้สึกว่าบรรยากาศวันนี้นะคะ เงียบมากเลย <laughs> เงียบที่โรงพยาบาล รถก็บ่ค่อยหลาย มื้อนี้ก็เฮ็ด 8 ชั่วโมงนะคะ ตอนกลางคืน เดี๋ยวจั่งใดก็พ้อกันตอนกลับนะคะ เดี๋ยวเบิ่ง ฝนตกนะคะ ฝนตก เพื่อนๆ ก็สิว่า อุ้ย มาเป็นตาย้านแท้ ย่างไกลแท้ บ่ไกลนะคะ บ่ไกล หัวมุมนี่เลี้ยวไปจั่งซี้ หัวมุมถนนนั่นก็ทางเข้ามาทางโรงพยาบาลนะคะ หัวมุมถนนเลี้ยวไปนั่นก็เป็นโรงพยาบาลแล้วนะคะ มันบ่ไกลนะคะ ไฟสว่างไสวทั้งคืนนะคะ ค่อยพ้อกันตอนเลิกงานนะคะ สวัสดีค่ะ เลิกงานแล้วนะคะ ตี 1 ครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปที่ลานจอดรถแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ Good morning เช้านี้เช้าวันอังคารยัง Bank Holiday อยู่นะคะ คือว่า เพราะว่าปีนี้คริสต์มาสกับ Boxing Day ตรงกับเสาร์อาทิตย์ ก็เลยเป็นวันหยุดชดเชยจั่งซี้นะ เมื่อคืนนี้แม่บ้านเฮ็ดงานนะคะ Last night I'm working. โอ้ เจ็บคิง เมื่อคืนนี้ก็ไปคุยอยู่บอร์ดที่มีปัญหาที่ว่าส่งแม่บ้านไปเฮ็ดงาน แต่ว่ายามลงชื่อในบอร์ด ในไทม์ชีตแม่บ้านเพิ่นลงผิดหม่อง บัดว่าแม่บ้านบ่ไปเฮ็ดงานหม่องบอร์ดนั่นก็ลบไทม์ชีตเฮาออก มีปัญหานะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว ศุกร์ที่ 17 พุ้นละ ก็บ่มีอะไรคืบหน้า Let's see what I can do แต่เพิ่นว่าก็คือเก่า ยากหลาย โอ้ เจ็บคิงคักนะคะ เมื่อคืนนี้เฮ็ดบอร์ดที่ว่าเป็นสโตรกนะคะ เป็นอัมพฤกษ์ อัมพาต เป็นพวกเป็นอัมพฤกษ์ พวกสมองที่ว่าเป็นอัมพฤกษ์เนาะ ที่ว่าตายฝ่ายแขนขาบ่มีแรงฝ่ายหนึ่ง ปากเบี้ยวจั่งซี้นะ พวกเป็นสโตรกสมองส่วนใดนี่ล่ะถูกทำลายจั่งซี้นะ ก็ส่วนมากก็อายุบ่หลายก็อายุ 50 60 นะคะ เป็น ลางคนเป็นอายุหน่อยๆ ก็มี 30 กว่าเป็นก็มี เป็นสโตรกเนาะ มันก็หนักนะคะ หนัก เพราะว่าเขาก็พยายามแบบว่าส่วนมาก แบบเขาก็ขยับเขยื้อนเจ้าของบ่ได้ เฮ็ดงานโรงบาลนี่เมื่อยเมื่อย เพราะว่าเฮาต้องใช้แรงเฮาในการ สมมุติว่าคันคนป่วยลุกขึ้นไปเข้าห้องนอกห้องน้ำได้ มันก็โอเคอยู่เนาะ แต่ว่าอันคนใดที่ลุกบ่ได้ แล้วก็ลางเทื่อขยับเฮาอยู่เทิงเตียง ขยับให้เฮาก็บ่ได้ ต้องใช้สองคนสามคนจั่งซี้นะ มันเจ็บคิง แม่บ้านยังว่า โอ้ ฉันเฮ็ดจั่งใดฉันสิเฮ็ดงานจนฮอดอายุ 67 ปี ค่อยสิได้รีไทร์ <laughs> ค่อยสิได้เงินบำนาญ ฝรั่งอยู่นี่ก็อาศัยเงินบำนาญนี่ล่ะ เฮ็ดงานได้หลาย จ่ายภาษีได้หลาย ก็อาศัยว่าเฒ่ามาสิมีเงินรัฐบาลเลี้ยง คันบ่เคยเฮ็ดงานเลย เกษียณไปก็ได้เงินบ่บำนาญ ได้คือกันนะคะ แต่ว่าเขาสิได้แบบเบสิก ก็สิบ่ได้หลายกะด้อจั่งซี้นะ แต่ว่าเขาบ่เคยเฮ็ดงานเลย แต่ว่าแม่บ้านก็ว่าระบบอยู่นี่มันก็จะจั่งใดล่ะ คนที่เฮ็ดงานมาตลอดชีวิตจ่ายภาษีก็ได้บ่ต่างกันกะด้อกับคนที่บ่เคยเฮ็ดงานเลยจั่งซี้นะ มันก็นี่เนาะ ก็หวังที่สำคัญนี่ล่ะ เงินแหม <laughs> มันสิได้ใช้บ่ กว่าสิ 60 กว่าสิ 67 น่ะแหม มันสิยืนส่ำนั้นบ่น่ะแหม อายุมันสิยืนฮอดนั่นบ่ <laughs> แต่ว่าแม่บ้านมีสองเพนชันนะคะ แม่บ้านมี private เพราะว่าแม่บ้านเฮ็ดของ NHSP Professional แม่บ้านเฮ็ดกับอัน private private ประมาณ 55 นี่มั้ง ก็สิได้แล้วซี้นะ 50 55 อยากสิ withdraw อยากสิใช้ก็ได้ แต่ส่วนมากคนก็สิเก็บไว้ซะก่อน ถ้าใช้ตอนอายุหลายๆ แม่บ้านก็สิว่าสิเกษียณจัก 60 <laughs> อีก 20 กว่าปี <laughs> ก็เลยกำลังสิ ก็ต้องหางาน ว่าสิหางานอยู่ในโรงพยาบาลนี่แหละ แต่ว่าสิหางานที่ง่ายขึ้น แบบ อาจสิเฮ็ดงานอยู่ในออฟฟิศ หรือผู้ซอยอยู่ในห้องแล็บ หรือไปประมาณจั่งซั้น แบบ หรือเฮ็ด แต่ว่าเฮ็ดงานที่เป็นแคร์ เป็นเฮลท์แคร์ บางวอร์ดก็สำบาย บางวอร์ดก็บ่ได้ว่าสำบาย แต่ว่าก็บ่ได้หนัก บางวอร์ดก็หนัก โอ้ย จ่มจักหน่อยนะคะ เอา แม่บ้านชงชานะคะ เดี๋ยวจะเอาชาไปนั่งดื่มกับพ่อบ้าน แลงนี้บ่ได้เฮ็ดงานนะคะ แม่บ้านหยุด ตอนแรกว่าสิเฮ็ดต่อกันแล้ว โอ้ย บ่ไหวแล้ว หยุดซะก่อน เพราะว่าหยุดมื้ออื่นค่อยทำ แล้วก็สิเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งวันเสาร์ วันนิวเยียร์ ค่อยสิเฮ็ดยามมื้อแลง อาทิตย์หน้าโรงเรียนเปิดเทอม ค่อยสิเฮ็ดเต็มโต 5 มื้อ 5 คืนคือเก่านะคะ <laughs> สู้ๆ ปิ๋วสู้ๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตสาวร้อยเอ็ด ชีวิตต้องสู้นะคะ ทุกคนสู้ๆ ค่ะ